ครับทุกคน ละตอนนี้นะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะเอาหม้อมาทำอะไรนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมโดนกักตัวอยู่นะครับผมทางครอบครัวเลยนะครับเราของกินมันเหลือน้อยนะครับผมก็เลย จะจับลูกข้าวปั้น ไปต้มครับผม
ฮะอีพ่อจะว่าหยัง ได้ยินแต่ว่าต้มต้มเว้ย จะว่าหยังสิเอาหยังไปต้ม
เดี๋ยวเรามาปฏิบัติการกันเลยดีกว่านะครับผมรอให้ข้าวปั้นเผลอแล้วก็จับลูกข้าวปั้นใส่นี่เอาไปต้มกินเลยนะครับไปดูกันครับผม ปิดตาไว้ปิดตาไว้ปิดตาไว้ ไม่มีอะไรเลยเห็นไหมพ่อไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ย ปิดตาไว้ปิดตาไว้โอ้ย ปั้นไม่เห็น ปั้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยลูก พออิ่มยังทุกคน สองตัวนี่พออิ่มยัง เอาอีกตัวหนึ่งเนาะเอาสามตัว ตัวไหนดีทุกคนดู ตัวไหนที่อ้วนอ้วนน่ากินน่ากินนะครับ ตัวนี้อ้วน ตัวนี้ก็อ้วนนะผมว่านี่พุงใหญ่แล้วเนี่ย โอ้ยน่ากินตัวนี้ตัวนี้ดีกว่า กินเลยนะครับ ไป
ไอ้ลูกอะนี่ลูกครบปะนะอีพ่อไปต้มหรือปะ
ไม่ทำไม่ทำ เดี๋ยว นอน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 โอ้ยพ่อไม่ได้ทำอะไรโอ้ยนอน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  โอ้ยเห็นไหมหมาเก่งนอนแล้วหลับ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  หลับนะลูก หลับนะ พ่อไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พ่อไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พ่อไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ย หน้าต้มเลยทุกคน สามตัวแล้วเต็มหม้อแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันดีกว่านะครับ ไป
เฮ้ยลูกหายไปใส่ว่าอีพ่อไปแล้ววะ
ตัวไม่ใช่เหรอ ฮะ ว่า อันนี้นะพ่อ พ่อขอไปต้มกินละ <laughs> เดี๋ยว โอ้ยป้าพ่อไปต้มกินกันนะ อันเลย นี่คือไข่ ไปก่อนลูกเอ้ย
เจ้าอย่าหาเห็ดไปทั่วเลยพ่อเอาลูกข้าวปั้นมาแม่
อะไรพ่อจะไปต้มกิน
ไอ้เอาลูกข้าวปั้นไปต้มกินเถอะพ่อ
พ่อไปต้มกินกันนะ ไปทุกคนไปต้มกันดีกว่า